สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ฟีฟ่าท้าเกรียนนะกลับมาพบกันอีกครั้งนะฮะกับการรีวิวหนังเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับผมสำหรับวันนี้ Ant-Man Ant-Man นะครับผมนำแสดงโดยพอลรัตนะครับผมไมเคิลดักลาสอีวานเจไลลิลลี่นะฮะตัวหนังนะครับผมเล่าเรื่องราวของชายหนุ่มคนหนึ่งนะชื่อสกอตแลงนะฮะตัวเอกของเรานะครับเป็นโจรครับ <laughs> ซึ่งมันก็ค่อนข้างน่าแปลกใจนะเพราะโดยปกติแล้วเราจะคุ้นเคยกับพวกนักวิทยาศาสตร์หรือเศรษฐีเพลย์บอยหรือว่าทหารฉีดเซรุ่มนะฮะแต่นี่ตัวเอกของเรานะครับเป็นคนธรรมดาธรรมดานะเป็นโจรย่องเบานะครับคอยขโมยข้าวของชาวบ้านชีวิตกำลังตกต่ำได้ที่เลยฮะอยู่มาวันหนึ่งนะผมดรแฮงค์พิมนะฮะได้เข้ามาช่วยเหลือนะฮะและปลุกปั้นเขานะครับให้กลายเป็น Ant-Man นะก็เพราะว่าต้องการความสามารถในการย่องเบาของพระเอกนะครับไปช่วยกอบกู้โลกตามประสามาเวลอะไรทำนองนั้นนะฮะเริ่มจากตัวนักแสดงก่อนเลยนะครับผมพอลรัตนะฮะคนนี้เหมาะสมมากๆเลยนะฮะผมว่าเหมาะสมพอๆกับคริสแพทที่เล่นเป็นสตาร์ลอร์ดในการ์เดียนเลยนะฮะอันดับแรกเลยคือกวนตีนครับเล่นได้กวนตีนมากๆเลยนะฮะแต่ก็น่าเชื่อถือและก็น่าติดตามนะครับเป็นตัวละครที่ดูและน่าเอาใจช่วยนะครับความสัมพันธ์ระหว่างพ่อกับลูกนะครับผมเป็นตัวละครที่น่าเชื่อถือนะครับมีปูมหลังมี backstory นะฮะแต่ที่สุดเจ๋งซะยิ่งกว่าเจ๋งนะฮะก็คือนี่เลยครับไมเคิลดักลาสนะครับผมที่แสดงเป็นแฮงค์พิมนะฮะ Ant-Man รุ่นแรกคือตัวละครแฮงค์พิมรุ่นแรกแม่งออกมาสุดเจ๋งอ่ะคือส่วนหนึ่งก็เพราะการแสดงของไมเคิลดักลาสนะครับแต่อีกส่วนหนึ่งนะฮะก็คือการที่ตัวหนังเนี่ยค่อนข้างให้ความสำคัญกับปูมหลังของตัวละครตัวนี้นะฮะคือเขาเนี่ยคือ Ant-Man รุ่นหนึ่งเขาผ่านอะไรมาบ้างเขาทำอะไรมาบ้างและตลอดเวลาที่ผ่านมาเขาหายไปไหนทำไมถึงยังไม่โผล่อีกทั้งยังความสัมพันธ์ระหว่างเขานะครับกับลูกสาวของเขานะฮะมันก็ออกมาดูน่าเชื่อถือไม่ยัดเยียดนะฮะคือเด่นมากๆนะครับผมไม่รู้นะว่าไมเคิลดักลาสเนี่ยเขาได้ค่าตัวเท่าไหร่นะครับแต่คือดูแล้วเรื่องนี้นะใช้คุ้มเลยครับคือใช้คุ้มเลยครับเด่นมากๆครับผมส่วนตัวละครอีกตัวหนึ่งนะฮะที่จะอดพูดถึงไม่ได้นะครับผมไมเคิลพีน่านะครับแสดงเป็นหลุยส์นะครับเพื่อนพระเอกนะไอ้เหี้ยนี่ออกมาขโมยซีนทุกฉากเลยว่ะคือผมฮากากมากๆนะฮะมันเล่นมุกออกมาแต่ละมุกนี่ผมฮาไม่ทุกมุกเลยบอกเลยว่าทุกมุกนะฮะคือจะฮายังไงต้องไปดูเองครับแต่บอกเลยว่าตัวเนี้ย ขโมยซีนมากๆ Ant-Man นั้นเป็นหนังฮีโร่แบบ soft ๆครับคือชื่อก็บอกอยู่แล้วใช่ไหมว่า Ant-Man มนุษย์มดดังนั้นเราจะไม่ได้เห็นการเตะต่อยแบบวินาศสันตโลถล่มเมืองพังเตะกันตึกแตกโยนรถเขวี้ยงกันระเบิดเถิดเทิงอะไรอย่างนี้ไม่เห็นแน่นอนนะฮะแต่ด้วยความที่มันเป็นหนังฮีโร่สเกลเล็กๆกับฮีโร่ตัวเล็กๆนะฮะทำให้มันเป็นหนังที่มีเสน่ห์ในแบบของมันครับโดยเฉพาะฉากแอคชั่นนะมันออกมาน่าตื่นตาตื่นใจคือตัวหนังมันเข้าใจครับคอนเซปต์ของฮีโร่ Ant-Man ตัวเล็กๆใช่ไหมคือมันก็มีแนวทางในการต่อสู้ของมันนะคือหนังเข้าใจคอนเซปต์ตรงนี้นะและนำเสนอออกมาในฉากแอคชั่นได้อย่างดีเยี่ยมครับอีกเรื่องก็คือ ซี จี ครับผมคือหนังบางเรื่องเนี่ยที่ผมดูเนี่ยมันจะมีฉากที่แบบใช้ ซี จี หนักๆแล้วบางฉากแล้วคือเราจะแบบเฮ้ย เฮ้ยนั่น ซี จี อ่ะมันจะดึงเราออกมาจากตัวหนังนะฮะคือถ้าหนังเนี่ยมันมี ซี จี หลอกๆที่แบบว่าดูแล้วไม่เนียนดูแล้วแบบว่ามันขัดๆนะมันจะดึงคนออกมาจากตัวหนังเลยนะคือมันจะรู้สึกแบบเฮ้ยไม่อินไม่อินนะฮะมันคือ ซี จี แต่นี่คือมันเนียนมากนะคือฉาก Ant-Man ที่มันแบบวิ่งไปกับฝูงมดเนี้ยผมนั่งดูแบบ เฮ้ยนี่มัน Ant-Man วิ่งไปกับฝูงมด คือมันเนียนมากๆ คือ ซี จี นี่เอาไปสิบเต็มสิบเลยครับ คือดูแล้วแบบเนียนแล้วก็อินมากๆครับ ส่วนข้อเสียนะครับก็อาจจะมีนิดเดียวนะครับ โดยเฉพาะคือใน ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีแรกของหนังนะครับ มันจะเป็นการเล่าระหว่างฝั่งพระเอกกับฝั่งตัวร้ายสลับกันไปสลับกันมานะฮะ คือทางฝั่งพระเอกนะครับ คือมันก็เล่นมุกกันแบบเฮฮาตามสไตล์มาเวลใช่ไหมพอตัดกลับมาฝั่งผู้ร้ายคือโทนหนังมันจะออกไปในทางแบบซีเรียสนิดนึง มันก็เลยดูค่อนข้างแบบว่าไม่ค่อยประติดประต่อกันเท่าไหร่ แต่ก็คือเล็กน้อยครับค่อนข้างเล็กน้อย และด้วยความที่ Ant-Man นะครับเป็นหนังที่ขายความบันเทิงเป็นหลักนะครับ มันทำให้ความโหดเหี้ยมนะความอำมหิตของตัวร้ายอย่างเงี้ยถูกบดบังด้วยมุกตลกในหนังนะคือกำลังซีเรียสซีเรียสอย่างเงี้ยหนังยิงฮามาอีกเป๊ะเป๊ะเป๊ะตัวร้ายมันก็ คือตัวร้ายมันจะร้ายมันก็ไม่เด่นใช่ไหมมันถูกบดบังด้วยมุกตลกของหนังนะฮะ แต่นั่นก็เป็นข้อเสียเล็กๆน้อยๆในตัวหนังนะฮะสำหรับ Ant-Man นะผมให้ แปด เต็ม สิบ เลยครับผม เป็นหนังมาเวลที่เป็นตัวของตัวเองนะครับ มีสไตล์เป็นของตัวเอง มีแนวทางเป็นของตัวเองนะฮะ และมันทำออกมาได้เจ๋งมากๆครับสำหรับ Ant-Man นะเพื่อนๆคนไหนไปดูมาแล้วมีข้อคิดเห็นยังไงนะฮะ ก็อย่าลืมบอกกันได้นะครับผมที่ช่องคอมเมนต์ YouTube ด้านล่างได้เลยครับผม เหมือนเดิมนะสำหรับใครที่ชอบวิดีโอนะอย่าลืมกดไลค์นะและก็ส่งกดติดตามได้นะครับเพื่อรับชมฟีฟ่าท้าเกรียนในตอนต่อๆไปนะฮะสำหรับตอนนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้าครับผม สวัสดีครับมินเนี่ยนบานาน่า มินเนี่ยนนะครับผมเป็นหนัง spin-off นะฮะมาจากตัวละครในเรื่อง Despicable Me นะฮะเรื่องย่อๆนะครับคือ